เฉลิมพระชนมพรรษาอภิวาท วันพระราชสมภพบรรจบสมัย ข้าพระพุทธเจ้าเหล่าราชนาวีไทย ขอถวายพระพรชัยยมงคล ขออานุภาพพระไตรรัตน์ พระปรมัตถบารมีทวีผล ทั้งทวยเทพเทวฤทธิ์พิสิทธิ์ดล ปวงกุศลทรงสร้างแต่ปางบัน รวมเป็นมหาพลานุภาพ ป้องปราบภัยพิษประสิทธิ์สรร ทรงพระเกษมสำราญนานนิรันดร์ ปรารถนาสารพันพันสำริด ดำรงคู่ พระทศมิน นรินทร์เฉลิม เป็นสีเสริมจักรีวงศ์ธำรงสถิต ขจรพระเกียรติปรากฏ ทั้งทศทิศ พรพิพิธถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกชาติชายทองสะอาด ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ในนามกำลังพลกองเรือยุทธการและครอบครัว